เนื่องด้วยเป็นอาการไบโพล่าเขาก็จะมีสองขั้วเนาะอารมณ์ขึ้นกับอารมณ์ซึมเศร้าพอช่วง
เออเออ
peak ขึ้นมาก็ต่อยมวยบ้างร้องเพลงบ้างอยู่ในสวนบ้างญาติแจ้งว่าเป็นไบโพล่าเขาก็ กินยาไบโพล่าครับผมก็
อ่าอ่า
ทำไงได้เนาะเราก็อยากโชว์ performance อีกแล้ว <laughs> อยากโชว์ performance อีกแล้วก็ปิดลูกค้าซะปิดลูกค้ารายเดือนตอนนั้นปิดเป็นรายปีมั้งครับปีนึงโอ้โหปีนึงมันผ่านไปนานมากครับผมแต่ละวัน
ทำไมอ่ะ
เนื่องด้วยเป็นอาการไบโพล่าเขาก็จะมีสองขั้วเนาะ
เออเออ
อารมณ์ขึ้นกับอารมณ์ซึมเศร้า ผมเป็นคนที่ เห็นใจลูกค้า ผมก็ชอบไปนั่งคุยกับแกก็ไปนั่งคุย
เออเออ
จนแกจะเรียกแต่หาผม
เออเออ
พออาการพีคๆมาแกก็จะเรียกหาผม พอ ช่วงดิ่งๆมาก็จะเรียกไปให้ผมไปคุยพี่เชื่อไหมผมเคยคุยกับแกตั้งแต่บ่ายสองแกไม่ยอมลงจากรถหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาล
เดี๋ยวนะหมายถึงรถตู้เหรอ
รถตู้บ้านแกก็มี support ทุกอย่างเลยบ้านแกเป็นคนมีฐานะแกก็มีรถตู้ private รถตู้อยู่เนาะ
อืมอืม
ก็ private van อยู่ แกอยากกลับบ้านนั่นแหละแกน่าจะเป็นอยู่ในช่วงที่ down ผมยืนคุยกับแกเพื่อปลอบประโลมแกตั้งแต่บ่ายสอง จนถึง6 โมงเย็นผมยืนอยู่งั้น
บ่ายสองถึง6 โมงเย็นก็คือสามสี่ห้าหก4 ชั่วโมง
4 โมงผมยืนเพื่อที่
แล้วทำไมเขาไม่ลงอ่ะ
แกอยากกลับบ้านไงเพราะว่าแกใช่แกตอนนั้นแกไม่ทานยาแล้วแกก็อาจจะเป็นอารมณ์ด้วยเนื่องด้วยโรคด้วยผมก็ยืนคุยเพื่อที่จะ
อ๋อแกกลับบ้าน
ให้แกกลับเข้าห้อง
มีประโยคไหนที่ทำให้แกลงจาก4 ชั่วโมงนั้น
ไม่มีครับผมก็ <laughs> แกคงจะเหนื่อยครับแต่ผมก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> แกคงจะเหนื่อยที่จะคุยกับผมแล้วมั้งครับ4 ชั่วโมงอ่ะผมก็ยืนอยู่ขาแข็งอยู่งั้นนะ4 ชั่วโมง